ขออย่างบ่เหลืออย่างห่างปลาขย
ได้จักโตล่ะ แสง
สองตัว
ปลาตองได้
ปลาตองตัวหนึ่งชะโดตัวหนึ่ง
ปลาตองกันพี่น้อง ยาเบื่อผอมบ่นี่ ผู้ถีบเลย โอ้ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยงานนี่ เจอหากโลตินผู้ถีบเลยป่า เหย่าขึ้นมาโลดเลย ปลาตองปลาโด ไม่ทั้งบ้านได้แน่ล่ะพี่น้อง ปลาหน่อยเนาะ เสร็จอากหลากไปเลย
ออกบ่ให้จังได อย่าบ่เหลือบ่สู้ ออก
พี่น้อง การหาอยู่หากินก็ได้เนาะ ปลาหน่อยบ่ยั่งเลย เรียบร้อย เจอหากโลติน ตัวนั้นก็ผู้ขึ้นตัวบางใหญ่นึง พวกตึกแฮพี่น้อง ตึกแฮบุง เพิ่นบ่ได้มาตึกแฮดอกเพิ่นเอายามาเบื่อมัน <laughs> พอเขาเพชรไปเห็นโอ้ยสงสารปลาหน่อยเนาะ ลงมาโค้งปกตินั่นล่ะพี่น้อง ทางล่วงเบ็ดล่วงเพียปอคำเพชรนี่ล่ะพอคำเพชรก็ได้ บรรยากาศ แม่พรทิพย์กับมาขุดจิรอได้ ช่วงเที่ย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 ง คนมาขุดจิรอขลายกันมานี่เนาะ ไปเบิ่งแม่น้องพรทิพย์ขุดจิรอพี่น้องไป โอ้พี่น้อง กำลังสิพากันเมื่อ พี่น้อง บรรยากาศที่ฝั่งโขงพี่น้องเอ้ยกำลังสิพากันเมื่อพวกมาเบื่อปลา ตึกแหบุง ใส่โลตีน ได้โตก็
ประมาณสิบตัว
โอ้ยมาข้าวเดียวนี่นะ
มันเรียกนะ
โอ้ได้เร็วเติบอยู่ได้ล่ะ ฮะขุดรอไปนี่ละ
หาเหลือกัน
พี่น้องเฮาบ้านอื่นมันก็ขุดแต่ทรายถึงเพิ่นพี่น้อง เฮาขุดทรายลุ่มนี่แหละนี่ ขุดขุด
หาก่อนหาซะก่อน
พอได้อยู่ดอก บรรยากาศแต่ฝั่งโขงก็เย็นเลยพี่น้อง เย็นสดชื่นเพิ่นต้นไม้เนาะ ต้นไม้ร่มรื่นดี ยามแม้เป็นยามเที่ยงอยู่แต่ว่าก็เย็นเย็น น้ำโขงก็ขึ้นนิดเดียว ขึ้นนิดหนึ่งพี่น้อง หาคนหกคน พากันมาเบื่อป่า หากินรวบลัดลูกปลาผู้เนตรเลย ในพอคำเพชรจังสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะตอน ก็เจ้าเมื่อกัน เอาขุดได้ ถ่ายเบิ่งลูกปลามันผู้นะพี่น้อง ถือยาเบื่อยาโลตีน ได้บ่ยาย <coughs> ได้หลายแล้วบ่ยายต้น ได้ยักโตล่ะเริ่มหลายๆแล้วเด้พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเริ่มหลายๆพ่อขัวอีกแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าหาควายก็ยากซะเหลือเกิน
เออเริ่มเบิดแล้วเด้ควายก็พี่น้องเฮาก็มาขุดกันหลายคนเนาะ
หาควาย
ควายก็เริ่มเบิดเริ่ม อันนั้นละทั้งทั้งเทิงเพิ่นแห่งสาวเอาคือสาวหน้านี่พี่น้อง
หาทางเดิน
อากาศก็มืดครึ้มไปพอของเพชรสิพาไปเบิ่งอัน อัน ผลงานเพิ่นเบื่อปลาเนาะไปเบิ่งว่าปลาหน่อยมันสิตายหลายบ่ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เพิ่นพากันเมื่อละเด้พากันเมื่อแล้วพอของเพชรสิพาไปเบิ่ง พอพอของเพชร ไปเบิ่งว่าปลาหน่อยมันผู้หลายบ่ฝนก็สิตกกันละพี่น้องไปเบิ่งไป ฮะ พี่น้อง อันนี้พี่น้อง เห็นติ ปลาขาวตัวน้อยๆทองขาวขาวขาวแมนเบิด มันสิขึ้นบ่มันบ่ขึ้นนะเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ตายเบิดปลาน้อยๆ แทนที่มันสิใหญ่ๆได้กินตัวใหญ่มัน ใส่ตุ่มใส่ลานมันก็ยังว่าแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาได้เอาไปกิน อันนี้ใส่ แนวเบื่อแนวขามันมันก็ตายเด้ ตายเปิดบ่จับเอาเบิดซะบาดพี่น้อง ไปไปเบิ่งสวนนะ ส่วนนี้ก็พากันขาวถีบคือกันล่ะพี่น้อง ขาวผู้ขาวน้ำจอกน้ำแหนผลแมนขาวเนาะ ซุ่มมันตายจมน้ำไปแล้วก็มี ซุ่มมันผู้ขึ้นมาให้เราเห็นก็มี เอามาเฮ็ดเอามาเบื่อ บ่ได้ ล่วงเบ็ดสำเนียงนี่พี่น้อง ทั้งที่มันเป็นล่วงเบ็ดล่วงเพียก ล่วงเพียกเจ้าของเองแล้วเอายามาเบื่อ ปลามันบ่เข้าดอกยามนั้นก็ได้เนาะ ฮะแล้วแต่ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เอ้ยพี่น้องเห็นดีนำแนวใด ก็คอมเมนต์มาครับผม พอคำเพชรมาพอ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ่ายได้ฮอดคนพุ่นละเนาะว่าพ่อคำเพชรลงมาประจำมันเป็นล่วงเบ็ดล่วงเพียกพ่อคำเพชรพ่อคำเพชรก็ลง ลงมาจูด อันเศษขยะเศษใหม่ที่พ่อคำเพชรตัดนะ ตอนเที่ยงเที่ยงพอดีมาพ่อเพิ่น ตึกแหกัน พ่อคำเพชรก็เลยเขามาถาม มาถามเพิ่นว่าใส่ยาโลติน ลงไปเบื่อในน้ำได้ปลาตองตัวหนึ่งปลากายตัวหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าพ่อคำเพชรบ่เห็นดอกตัวปลาตองปลา ปลากันเนาะ เห็นแต่ว่าถามแต่ว่าใส่ยาเบื่อปลาเห็นแต่ปลาขาวหน่อยผู้ที่อยู่พ่อคำเพชรก็เลยถ่ายสำได้สำนึงให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเพิ่นก็ตกตะลึงคือกันล่ะ ว่าการเบื่อปลามันก็ผิดระเบียบ บ้านระเบียบเมืองอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีกฎหมายประมงรองรับอยู่เด้อ พี่น้องเอ้ยอย่าหาเฮ็ด อย่าหาทำเด้อที่พ่อคำเพชรถ่ายไปนี่คือ มันมาพอเด้ ถ่ายลงไปแล้วช่อง YouTube พี่น้อง ของพ่อคำเพชรคนแคมโขง รักษาผลประโยชน์ของชาวประมงเฮานี่ล่ะเนาะ บ่ให้มามีการเบื่อปลา หาอยู่หากินปกติธรรมดาเฮามันก็พอแห้งละมันดับ เพิ่นแห้งมาเบื่อมันเอาสารเอายามาเบื่อ <laughs> แห้งบ่เหลือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออน้องโค้งก็เพิ่มขึ้นนิดๆพี่น้อง ยังบ่ทันกายเก่าอยู่ ฮะพี่น้องเอ้ยอันนี้คือบรรยากาศ ช่วงเที่ยงๆแต่ว่าท้องฟ้าครึมๆเสียงฟ้าร้องคลึงคลึงคลึง ไปไปเลาะเบิ่งแม่พอแม่พรทิพย์กุดจิรอจิโปมจินายพี่น้องจังพากันขึ้นเมื่อบ้านนี้ไป
ฮอดแล้วบัวปิ้วซะนะเด้อ
<laughs> มาแล้วพี่น้องอากาศมันครึมอยู่ได้แต่ว่ามันหนัก อากาศมันอบอ้าวพี่น้องบ่แดดดอกมันหนักอบอ้าวเป็นจังได๋แหละ จะ
เอาแห้ง
บ่แดดแต่ว่าฮ้อน เฮ็ดเวียกแน่นิดๆหน่อยๆก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนออก <laughs> นั่งล่ะคนขุดจิโปมจิรอก็ได้ ก็ได้หลายไว้เนาะสาวเนาะเจ้าขุดเนาะเก่งอยู่ดอกคอยเบิ่ง พุ่นพี่น้องฝีมือได้เป็น ห้าหกสิบแล้วล่ะนี่
ได้อยู่
ยังได้อยู่ห้าหกสิบตัว เห็นบ่ คันมาก็พอได้กินพี่น้อง พอได้กิน
แล้วก็ซอย
ฮะพอคำเพชรสิลงไปเบิ่ง ไปเอาอันนั้นอยู่ในเรือไปเบิ่ง
ไม่จะห้าสิบ
ทรัพย์สินของในเรือก่อน ป้าไหวพอได้ลงมาบางเสาร์นี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้ใส่ตุ่มใส่ล้านดอกมื้อนี้ บ่มีรำ บ่มีห้ำ เรือก็เอาเขามาโศกสวงน้ำยังหลายอยู่ ถ้าน้ำบกเอาออกบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันมีแต่น้ำมัน ร่องตัวนี้นิดเดียวก็สิป้าไว้ในร่องนี่เลยแหละเจ้ากลัวน้ำสิขึ้นพุ่นละ พอคำเพชรเอาเครื่องเอาหยังขึ้นเมื่อแล้วเด้เครื่องเรือ ติดมากะลกล่ะ ติดมากะลกพร้อมสิ ใส่เบ็ดใส่เพียกเลยมากะลกพี่น้อง มากะลกมากะลกนี่ เอาไว้เป็นนายถ่ายคัดเรือให้ย่ำเฮาใส่เบ็ดใส่เพียกนะพี่น้อง เอาครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการรับชม คือเก่าแล้วครับผม ยังเสาร์งาบเมื่อนี้วันเสาร์ที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอบคุณครับ